สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งตัวใหญ่ๆ เส้นเหนียวนุ่มรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกุ้งค่ะ วันนี้ใช้กุ้งอยู่ที่ ห้าร้อย กรัม นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำกรรไกรมาตัดปลายแหลมออก แล้วก็นำมาผ่าเปลือกตรงกลางออกเพื่อเอาเส้นสีดำๆออกนะคะ ใช้กรรไกรตัดปลายแหลมออกค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดเปลือกตรงกลางออกแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยเอา เส้นสีดำๆออกค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำซอสสำหรับนำไปคลุกวุ้นเส้นค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในชามผสม จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ วุ้นเส้นลงไปค่ะ สำหรับวุ้นเส้นนะคะ นำไปแช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็ตัดให้สั้นลง เวลาทานจะได้ทานได้แบบง่ายๆ ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต่อไปก็จะตั้งกระทะใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ จุดแก๊สขึ้นมานะคะ ใช้ไฟอ่อนในการเจียว เดี๋ยวเราจะเจียวหมูสามชั้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้น้ำมันหมูออกมาค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเจียวมาเรื่อยๆ เริ่มมีน้ำมันออกมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ขิงแก่ รากผักชี กระเทียม พริกไทยเม็ดลงไปค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะผัดด้วยไฟอ่อนเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างมีกลิ่นหอมค่ะ พอเราผัดมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมใช้ได้แล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กุ้งลงไปเรียงเลยนะคะ สำหรับกุ้งเพื่อนๆจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบความสะดวกเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปหมดแล้วนะคะ ก็จะตบท้ายด้วยวุ้นเส้นนะคะ ใส่ลงไปเลย ก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ อบต่อด้วยไฟอ่อนจนกว่ากุ้งแล้วก็วุ้นเส้นของเราจะสุกดีค่ะ ค่ะสำหรับกุ้งแล้วก็วุ้นเส้นของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่นานค่ะ กุ้งกับวุ้นเส้นก็จะสุกง่ายนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ขึ้นฉ่ายลงไปนะคะ ปิดฝาหม้ออบไว้ประมาณหนึ่งนาทีด้วยไฟอ่อนค่ะ เพื่อให้ผักของเราสลดลงนะคะ ค่ะสำหรับขึ้นฉ่ายของเราสลดลงใช้ได้แล้วนะคะ เราก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำกุ้งอบวุ้นเส้น เส้นเหนียวนุ่มรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองมาทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ